กล้าเล่น กล้าเล่นแล้ว ดู เข้าบอลมา ยายก็เล่นง่าย นี่จ้า จับไว้ก่อน ลากมา ดู เปิดบอลให้มันเป็น รีบ ถ้าเสร็จเขาเลย ดูเข้าให้มันเป็น ดู จีจ้าเตรียม จีจ้า เตรียม เตรียม เตรียมนะ จีจ้าเตรียม หันหลังจะให้เขายิงได้ ปิดมุม ให้หมดแรงนี่ไม่กล้า ไม่สปีดเลย ไม่ตามบอล เอารีบ เฮ้ย กองหน้าเขาไว หลุดปั๊บยิงไกลได้ เธอต้องสอนให้มันได้ เก่ง จีจ้า เห็นไหม จังหวะเขาจะยิงรู้ยัง เริ่มรู้ยัง เตรียมพร้อมตรงนั้นแหละ ไอ้เขาจะยิงเนี่ยคือเขามอง ก้มปั๊บ มองปั๊บ จะยิงทันที เดี๋ยว ทัน เข้าก่อนช้าวะ หลบบอลหนีก่อนวะ กล้าเล่น นั่นแหละ ดูจังหวะเข้าบอล เขาเตรียมยิงอยู่แล้ว ถ้าพลาดปั๊บ บังไว้ บังไว้ บิวอย่าให้ยิง บังไว้ ดูจังหวะจีจ้า พร้อม อันนี้เข้าเร็ว เข้า เร็ว ดูเข้า พร้อม จีจ้า เร็ว บัง เข้าเอาเลย มั่นใจ
ไฟไม่ไป
ดูจังหวะเมื่อกี้บิวเข้าพลาดหน่อย ออกกัดกองหน้านี่ กองหน้าเจอ ที่กองหน้าเลย เธอดูที่กองหน้าเลย เอาลงไปช่วยเร็ว